ตกตกสองสามรอบ อ๋อวิธีก็คือต้องเหยียบเชือกนะ
ปีนขึ้นมาเลย ลงอะไรมา มันลื่นขนาดนั้น
มาแล้ว
วิ่งเลย
สาม
สองสาวไปเดี๋ยวไม่ถึงฝั่งได้ไงอะ ถ้าไม่ไหวก็แยกทางครับโอ้เริ่มแยกทางเราไม่ต้องโดนที่ไม่ต้องบอก
ได้ไหมอิม
จับแขนสาว นี่ ก้าวเท้าไปก้าวเท้าไป เอ๊บเอ๊บ เอ๊บ ฟังไปเลยเนาะ อ้าวก้าวเลยครับก้าวเลย ไปเลยไปเลย เออก้าวไป อ้าวเอื้อม เอื้อมเอื้อมนั่นแหละ กล้าตัดสินใจครับ เอาตามไปเลยครับ ตามไปเลย
อะไรอ่ะโยน ใครอ่ะ
นะครับและสุภาพบุรุษนะที่จะไปต่อไปหันหน้ามาทางนี้นะครับนะจะได้ถ่ายรูปได้ อย่าหันหลัง จุ๊บแจงหันหน้ามาหน่อยจุ๊บแจง หันหน้ามาทางนี้หน่อย หันหน้าแล้วปล่อยมือหนึ่ง
อย่านั่งสิอย่านั่งลุกขึ้น อีกสองอันเองเร็วๆ มาแล้วมาแล้ว โอ้ยเกือบจะถึงแล้ว
อ่าอีกทีอีกที
จะลงก่อนลงก่อนลูกก็ลงหลังลูก
ไปวะ
อ่าจับสูงมาจับสูง
โอ้ยภูมิภูมิ โอ้ยการหยุดมอง หยุดมอง
balance ดีนะ balance ดี
เป็นระยะห่าง
ทีเดียวกันเลย
มีกี่รอบวะเนี่ย
ทำอะไรต้องตั้งสติ ใจเย็นๆใจเย็นๆไม่ต้องรีบร้อนลูกนี้ลูก
อ่าเส้นนั้นได้พักแล้วนะจับเส้นนั้น เส้นต่อไป
ถ้าเกิดใครตกก็คว้า นะคะ นะจ๋า อ้าวเหรอคะ
ถ่ายพี่ๆที่ตกน้ำขึ้นมาด้วยลูก
รอดแล้วได้ยืนเกาะกลางแล้ว
สาวๆความตามกันมา